คุณกำลังฟัง Modernist Podcast ชัด ทัน บันดาลใจ
Fast Fashion เรื่องแฟชั่นรอกันไม่ได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ พบกับรายการ Fast Fashion เพราะแฟชั่นมันรอกันอีกไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้พบกับเจน-ดาริณ กาญจนะโรจน์กองบรรณาธิการ Modernist ค่ะ เมื่อคราวก่อนนะคะ เราพูดถึงเรื่องผลกระทบของโควิดกับแฟชั่น 101 เนาะว่าแฟชั่นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรืออัปเดตเทรนด์ต่างๆ หรือการอัปเดตศัพท์ให้เราเข้าใจกันตรงกันก่อนเนาะหรือการปรับจูนให้เข้ากันก่อนเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นค่อนข้างจะหนาวเลย อย่าลืมห่มผ้าห่มอุ่นๆ และมานั่งเปิดพอดแคสต์ฟังสบายๆกันก่อนนะคะ ซึ่ง episode นี้นะคะจะพูดถึงเรื่อง Sustainable Fashion กับการเปลี่ยนแปลงมุมมองสร้างสรรค์ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดกันค่ะ ในมุมมองของเรานะคะ Sustainable Fashion เนี่ยไม่ได้ใช้แค่การทำให้เกิดความยั่งยืน แต่ในวงการแฟชั่นเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เหนือบนความแตกต่าง และผสานกับเทคโนโลยีกับสิ่งที่มีอยู่เดิมหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยในการผลิตสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาในขณะเดียวกันเราก็สามารถลดมลภาวะทางอากาศหรือยืดอายุสิ่งแวดล้อมให้ใช้ได้นานยิ่งขึ้น เพราะแฟชั่นอย่างยั่งยืนเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านหรือวนไปของกระแสโลกที่ไวแต่โลกเพียงเท่านั้น แต่เป็นการหยุดโลกหรือทำให้ความต้องการของมนุษย์ช้าลงไปเพียงชั่วครู่หนึ่งก็เท่านั้นเอง และเวลามุมมองทั่วไปของเราเนี่ยเวลาการใส่เสื้อผ้าซ้ำๆหรือการใช้สิ่งเดิมซ้ำๆไปซ้ำมาเนี่ยมักจะโดนถามไถ่อยู่เสมอว่าใส่ซ้ำอีกแล้ว หรือใส่ทำไมมันหลุดเทรนด์ไปแล้ว นั่นก็เพราะว่าอาจจะเป็นค่านิยมและผลกระทบของ fast fashion หรือแฟชั่นตามกระแสของมนุษย์ที่มีความต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกันแน่ล่ะคะ บางทีมุมมองทั่วไปนะคะบนความแตกต่างกันอย่างใส่เสื้อผ้าซ้ำๆหรือการสร้างอัตลักษณ์เดิมหรือนำสิ่งเดิมมาประยุกต์ใช้นั้นเป็นเรื่องแปลกในยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้ คุณผู้ฟังลองนึกดูสิคะว่าวันวันหนึ่งนะคะ เรามีกิจกรรมทำตั้งมากมาย แล้วเราพบปะผู้คนในสังคมค่อนข้างจะเยอะเนาะหรือการโพสต์รูปในโซเชียลบางทีเพื่อนๆคุณก็จะมาถามว่าอ้าวเธอทำไมใส่เสื้อผ้าซ้ำล่ะ หรือทำไมเธอถึงชอบสีโทนนี้ซ้ำๆล่ะ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวของบุคคลเนาะหรือก็เป็นผลกระทบของ fast fashion อีกเช่นกันนะคะ ถ้าหากถามว่าเสื้อผ้าก็ทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินี่นาทำไมมันยังทำลายสิ่งแวดล้อมกันอีกเล่า เพราะว่าเสื้อผ้าตัวหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าผ้าฝ้ายแท้ 100% ตัวหนึ่ง ต้องใช้น้ำมากกว่า 2.7 ตัน ดังนั้นเท่ากับปริมาณน้ำที่เราสามารถใช้ได้ถึง 2-3 ปีเลยทีเดียว และน้ำพวกนี้เราสามารถนำไปทางปลูกผักหรือการทำทางเกษตรได้มากถึง 85% กันเลยทีเดียวเชียว อันนี้ยังไม่รวมนับกับการย้อมผ้า สารยาฆ่าแมลง หรือการฟอกผ้ากันอีกนะคะ เพราะสารเคมีอันตรายต่างๆ อย่างสารส้ม เฟอรัสซัลเฟต หรือโครเมียมชุบเหล็ก ที่ทำให้จากเหล็กเนี่ยเป็นทองก็ทำลายสิ่งแวดล้อมได้ไม่อย่างน้อยหน้ากันเลยทีเดียว แล้วสิ่งที่คุณผู้ฟังตั้งคำถามในใจว่า อ้าว ถ้าหากเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ทันล่ะไปไหนกันล่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเข้าหลุมฝังกลบกันอย่างแน่นอน หลุมฝังกลบที่มีมากถึง 10 ล้านตันต่อปี ซึ่งเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า คือเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ซ้ำๆกันอย่างทุกๆวันเนี่ย คือคนเราที่ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเนี่ย มันก็มีไม่ถึง 10% ของโลกด้วยซ้ำ นี่คงอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการแฟชั่นเลยก็ว่าได้ พอมีดิจิตอลนะคะ หรือการเข้าสู่ยุคดิจิตอลด้วยแฟชั่นเนี่ย มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในวงการนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เพราะไม่ว่าจะการเป็นการทำ 3D โมเดลขึ้นแบบเสื้อผ้า หรือการใช้กล้อง AR สแกนบนเสื้อยืดเทรนด์ street แบบแฟชั่นอย่างยั่งยืนของแถบสแกนดิเนเวียที่เขาใช้พลังงานสะอาดนะคะ มาทำตามใจผู้สวมใส่ แม้กระทั่งการจัดแฟชั่นบนรันเวย์บนโลกเสมือนจริงบนเกม Animal Crossing ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันอย่างปีที่แล้วนะคะ นั่นก็เป็นการจุดประกายความคิดทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆได้เสมอเลยค่ะ ต่อมานะคะเหล่านักออกแบบเสื้อผ้าที่มักใส่ใจวัตถุดิบหรือการทำดีไซน์ล้ำๆบางอย่างนะคะ ไม่อาจตอบโจทย์บนสัดส่วนของมนุษย์นะคะ เหล่านักออกแบบกลุ่มนี้หรือกลุ่มส่วนใหญ่ในวงการนะคะ เขาก็จะสามารถเอาแบบที่เขาต้องการหรือใส่แสดงอัตลักษณ์ที่เราต้องการใส่ลงไปลวดลายหรือสะบัดลงไปในโลกเสมือนจริงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถระบายความรู้สึกต่างๆ ลงไปลวดลายเสื้อผ้าหรือ ของดิจิตอลที่สามารถทำให้ผู้คนนั้นเป็นที่พอใจกันได้เป็นอย่างมากด้วยค่ะ จุดเวลาของการเปลี่ยนผันอย่างวิกฤตโควิด-19 นะคะ ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างแฟชั่นบนโลกอนาล็อกกับการเจอหน้ากัน ยิ่งทำให้แฟชั่นเหล่านี้นะคะ มันเริ่มหายไปด้วยความรวดเร็วเนาะ พวกเริ่มแฟชั่น พวกแฟชั่นตามกระแสหรือการทำคอลเลกชันที่แปะป้ายว่ารักโลกอย่างที่ episode ที่แล้วเราได้กล่าวกันไปนะคะ ซึ่งพอการทำแฟชั่นอย่างยั่งยืนหรือการทำ Sustainable Fashion เนี่ย มันทำให้เกิดการ collab แฟชั่นกับเกมช่วยทำให้เพิ่มมิติของโลกศิลปะอย่างธุรกิจเนี่ยมันก้าวหน้าขึ้นตามไปด้วยนะคะ อย่างเช่นแบรนด์หลุยส์วิตตองที่มีนักออกแบบอย่างนิโคลัสเชสกีเยนะคะที่เราพูดกันอย่าง episode ที่แล้วนะคะ มาลองทำชุดในเกมอย่าง League of Legends ในการแข่ง World 2019 ก็ยิ่งทำให้คอลเลกชันของแบรนด์นะคะยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกนะคะ แต่อย่างที่เราย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ ซึ่งเป็นปี 2016 ค่ะ ตัวนิโคลัสเองนะคะ ก็เคยทำคอลเลกชันให้แก่สตูดิโอ Enix กับตัวละคร Lightning ที่ใส่ชุดคอลเลกชัน Spring Summer บนแอนิเมชันสื่อบนโฆษณาได้อย่างน่าทึ่ง และถูกตีพิมพ์บทความสัมภาษณ์ใน The Daily Telegraph มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องน่าฮือฮาอย่างมากในวงการแฟชั่น และก็ในประเทศสหราชอาณาจักรกันมาแล้วนะคะ อีกกรณีหนึ่งพอเราพูดในสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนะคะ เราก็นึกถึงนักออกแบบล้ำยุคที่อดนึกถึงไม่ได้อย่างวิเวียนเวสต์วูดนักออกแบบชาวอังกฤษผู้ที่มากับความพังร็อกและช่วง New Wave ในยุค 70 นะคะ และสิ่งสะท้อนออกมาในตอนแรกเลยก็คือ ความกบฏต่อต้านสังคมชนชั้นสูง ที่ล้างภาพจำเดิมๆของการตัดชุดเพื่อความงามเพียงอย่างเดียว อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าปกติการใส่ชุดสวยๆหรือการเดินพรมแดงหรือการใส่ชุดเพื่อให้เฉิดฉายเนี่ยเราก็จะมักจะมีกรอบหรือรูปแบบสังคมหรือภาพจำเดิมๆหรือ stereotype ในแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งประเทศนี้ก็เช่นกันค่ะ แต่นักออกแบบท่านนี้นะคะ สามารถนำวัสดุนอกกรอบต่างๆ ในภายแรกที่คนมองว่าบ้าเป็นไปไม่ได้หรอก หรือการนำเสื้อผ้าสำหรับมนุษย์ที่ไม่สามารถใส่ได้เลยหรือการถูกติเตียนว่าเสื้อผ้านี้ไม่ใช่เสื้อผ้าสำหรับมนุษย์นะ หรือเราการมองย้อนกลับไป back to basic นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมในอังกฤษนะคะ จนนำกล้องมาย้อนส่องอดีตกลับไปกันเลยทีเดียว และการมีความเชื่อว่าเสื้อผ้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปทรงของร่างกายหรือกลลวงของชุดก็ว่าได้ จนมีคำพูดหนึ่งที่เป็นวลีเด็ดของเธอก็คือ เสื้อผ้าของฉันอาจดูนอกลู่นอกทางเพียงเพราะผู้คนไม่ได้คาดคิด แต่สิ่งที่ฉันทำก็เพื่อประณามความจืดชืดและความน่าเบื่อของแฟชั่นธรรมดาเหล่านั้น และอีกสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธกันไม่ได้นะคะ ว่าเป็นภาพชัดเจนเลยก็คือ การทำเสื้อยืดลามกที่สามารถปลดแอกชนชั้นแรงงาน หรือชนชั้นล่างในสังคมได้อย่างแสบสัน ถึงแม้คนในสมัยนั้นจะยังไม่อาจยอมรับได้ว่าการมีอยู่ในสิ่งแปลกใหม่บนขนบธรรมเนียมเดิมในวงสังคมอังกฤษก็ตาม ที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์มากมายที่ต้องปฏิบัติหรือยึดถือมันนะคะ แต่พอกาลเวลาผ่านไปเทคโนโลยีสามารถเข้ามามีบทบาทมากขึ้น การเข้ามาของ collab ของสตูดิโอเกมสัญชาติญี่ปุ่นอย่าง Square Enix ที่มีเกมเลื่องชื่ออย่าง Final Fantasy 15 นะคะ ซึ่งเป็นกรณีเช่นเดียวกับแบรนด์หลุยส์วิตตอง โดยที่สามารถรังสรรค์ชุดเจ้าสาวลูน่าเฟย่าได้อย่างน่าทึ่งกันเลยทีเดียว อย่างการใช้เทคนิคผ้ามุมมองแบบ3มิติจากแบบจริงที่เคยทำผ่านรูปทรงเรขาคณิต ซึ่งการตัดเย็บของเขานะคะ ซึ่งการนำสี่เหลี่ยม2ชิ้นประกบกันและเกิดมุมแหลมๆ หรือการนำเสื้อผ้าสามเหลี่ยมเย็บทรงเข้าผ้าให้รัดรูปก็เป็นได้ โดยเฉพาะช่วงสุ่มชุดที่ทำฟอร์มเข้ากัน3ชั้นกันอย่างทั้งต่ำสูง โดยการใช้ผ้าชีฟอง ผ้าแก้ว แม้กระทั่งการจับทรงเป็นชั้นๆลงมาอย่างสวยงาม แต่ยังกลับทำให้ชุดเหล่านั้นยังดูไม่พองเกินงามไปแม้แต่นิดเดียว นี่เรามองนะคะคุณผู้ฟังว่าโลกแฟชั่นเนี่ยไม่ได้มีแค่การจัดการความต้องการหรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพียงอย่างเดียว หรือคำครหานินทาของผู้คนเนี่ยจะมาทำให้สิ่งที่เราคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือสร้างสรรค์นั้นหยุดลงได้ค่ะ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเป็นต้นกำเนิดของ Sustainable Fashion กันอย่างแท้จริง ถึงแม้วงการแฟชั่นเนี่ยจะพูดและยกย่องว่าวิเวียนเวสต์วูดนะคะเป็นนักคิดทางแฟชั่นที่แท้จริง แต่เรากลับปฏิเสธไม่ได้ว่าการกล้าที่จะแตกต่าง หรือการเป็นกบฏทางแฟชั่นเนี่ยเป็นความเคารพต่อตนเองและผู้อื่น ยิ่งทำให้เกิดแฟชั่นในยั่งยืนในปัจจุบัน ฉะนั้น Sustainable Fashion ก็อาจจะมีแรงบันดาลใจจากนักออกแบบคนนี้ก็ได้นะคะ และอีกเรื่องนึงที่เรานึกถึงนะคะ ชุดของเจ้าหญิงไดอาน่าแฟชั่นที่ท่านสวมใส่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเกิด Sustainable Fashion กันก็ว่าได้ เพราะว่าฉลองพระองค์ของท่านหรือชุดเดรสออกงานของท่านนะคะ ค่อนข้างจะเกิด ความสวยงามมีความฮือฮาในทุกครั้ง หรือเป็นแฟชั่น iconic ของยุค 70 และก็ 80 ก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดราตรีสีเขียว มรกตที่ใส่แล้วดูเท่และโก้เสมอ หรือจะเป็นชุดเดรสสีดำขาวตัดกับสร้อยมุกที่เกิดจากชุดที่ออกงานชุดครั้งหนึ่ง และก็การใส่งานไปอีกครั้งหนึ่ง หรือการใส่ชุดต่างๆ ที่เรามองว่าเป็นการประหยัดสิ่งแวดล้อมก็ได้ เพราะว่าผู้คนนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือการทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้เป็นอีกสิ่งสิ่งหนึ่งก็ได้โดยการทำ DIY หรือ do it yourself หรือการทำ ชุดต่างๆที่ make ขึ้นมาใหม่ โดยที่เป็นแบบของเราเอง เราเชื่อว่าทุกวันนี้นะคะ ผู้คนเนี่ยอาจจะหมดความมั่นใจหรือหมดศรัทธาในการแต่งตัวเพราะคำคอหานินทาของผู้คน แต่ถ้าเรามองดีๆนะคะว่า Sustainable Fashion เนี่ย มันคือการทำแฟชั่นอย่างยั่งยืน ฉะนั้นช่วงโควิด ถ้าหากผู้คนอยากจะลองออกจาก safe zone กันดูนะคะ เราขอแนะนำเลยค่ะ การปรับแต่งชุดหรือประยุกต์ชุดขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับตัวเองนั้น ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ เพราะว่าทุกคนนั้นล้วนมีปัจเจกและมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง ฉะนั้นถ้าเรามั่นใจความมั่นใจมีไม่พอค่ะ เราสามารถค่อยๆตัดแต่งชุดให้คนอื่นใส่อย่างมั่นใจ แล้วค่อยๆปรับแต่งให้เข้ากับตัวเองก็ได้นะคะ เพราะนี่เราคิดว่ามันเป็นการทำให้มุมมองของคุณผู้ฟังนะคะ เปลี่ยนไปกับเรื่องโลกแฟชั่นกันอีกด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าเรามีความสุขกับสิ่งใดก็ขอให้ทำในสิ่งนั้น ฉะนั้นขอให้ทุกคน มีความสุขกับสิ่งที่เราทำเถอะค่ะ เพราะว่าเรามองเองว่าแฟชั่นนั้นก็เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ขนาดอาหารสถานที่และยารักษาโรคเราก็ยังมองเป็นศิลปะได้เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์อยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับตัวเองในทุกๆวันจะเป็นความสุขอย่างมากเลยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะที่รับฟังรายการของ Modernist Podcast และอย่าลืมติดตามรายการ Fast Fashion ในตอนถัดๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามฟัง Modernist Podcast ได้ทาง Apple Podcast Google Podcast Spotify j o o x Blockdit YouTube และเว็บไซต์ modernist.live Modernist ชัดทันบันดาลใจ